เราต้องยังไงต่อนะครับ
ยังไงครับพี่ตั้มอ๋อขอบคุณพี่ตั้ม
อ๋อกำลังแบบดูแลพี่เก้งนะฮะซึ่งก็พี่ตั้มก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ติดเก้งเหมือนกันนะครับ
หมายว่าติดตามผมอยู่
ใช่จริงๆนะกดไลค์ IG ใดๆต่างๆดึงไม่ออกแล้วดึงไม่ออกแล้วทีเดียวเชียว
ใช่ครับใน IG เก้งเพลย์กราวด์นะครับ ยังไงกัน เอ๊ะทำไมเราสองคนมางานนี้เหมือนโดนลวนลามนะเมื่อกี้ก็โดนที่ผม ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับคนจัดงานหน่อยนะครับวันนี้น้องตั้มนะครับแล้วก็ทีมงานทุก้คนขอบคุณมากๆเลยครับ
เย ขอบคุณมากนะครับ
ถ้าตุ้ยอยู่ตุ้ยก็คงจะมีความสุขกับพวกเราแบบวันนี้นะครับ
ถ้าท่านตุ้ยอยู่มันคงเมาอยู่แถวนี้แหละครับ
ใช่ใช่
แล้วคงไม่ได้ซาบซึ้งอะไรมาก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
ครับ
ถ้าตุ้ยอยู่ทำไมมันไม่อยู่บนเวทีล่ะฮะ ทำไมมันมาเมาอยู่ข้างล่างล่ะครับ
ตามสไตล์ตามสไตล์
สไตล์ตุ้ยสไตล์ตุ้ย
อ่ะเราเรื่องตุ้ยสักเรื่องครับพี่เก้งครับ
ก็ที่จริง เรื่องตุ้ยของพวกเรามีเยอะมากแล้วก็ทุกวงก็เล่ากันมาเรื่อยๆแล้วนะฮะโอ้โหเพลงซึ้งมาเลยนะฮะ <laughs> คือพวกเราคุยกันว่าทุกปีนะครับเราจะพยายาม จัดงานให้ตุ้ยเพื่อจะได้ ให้ทุกคนคิดถึงมันอยู่ตลอดเวลานะฮะเราไม่อยากจะทิ้งเพื่อนไปเพราะตุ้ยคือผู้ก่อตั้งวงแล้วก็เป็นเพื่อนที่พูดได้ว่าดีที่สุดของพวกเรานะแล้วก็ดีใจที่ทุกครั้งที่จัดงานก็จะมีทุกคนที่รักตุ้ยนี่มากันนะครับมากันอย่างนี้เลยขอบคุณมากๆแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนที่อยากจะมาวันนี้แล้วก็มีหลายคนที่อยากจะพูดคุยเรื่องตุ้ยกันนะครับวันนี้เราได้ฟังหลากหลายเรื่องของตุ้ยซึ่งเชื่อว่ามีแต่เรื่องดีๆแล้วก็มีแต่เรื่องสนุกสนานทั้งนั้น
ครับผม
แล้ววันนี้ถ้ามันอยู่กับเรามันก็คงสนุกมากๆนะครับ
ใช่แล้วครับ
พี่ติ๊กน่าจะมีสักเพลงนะที่จะ ร้องเกี่ยวกับตุ้ยกันหน่อยไหม
ได้เลยครับมีเพลงนี้ครับคือเป็นเพลงที่เราเล่นในช่วงเวลาที่ตอนนั้นตุ้ยได้จากเราไปแล้วแล้วผมรู้สึกว่าจริงๆ มันมีช่วงเวลาที่เราต้องทำความเข้าใจกับการสูญเสียนะครับแล้วก็ผมมีเพลงนี้ที่ฮึบร้องเพลงขึ้นมาได้ในช่วงเวลานั้นนะครับ แล้วก็อยากจะชวนทุกคนที่เคยฟังเพลงนี้มาร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับเพลงนี้ชื่อว่า อยากให้ช่วงเวลานี้อยู่กับเราไปนานๆได้ไหมนะคร
ครับผมั
บ ขอให้ทุกคนได้อยู่กับสิ่งที่รักนะครับแล้วก็ช่วงเวลาที่เราอยู่กับสิ่งที่รักก็ขอให้ ช่วงเวลานั้นอยู่กับเราไปนานๆนะครับ ทุกคราวที่เรา ได้เจอกันนั้นฉันแสนสุขใจ เฝ้าแต่นับเวลาที่ผ่านเมื่อไรจะถึงวันที่เฝ้ารอวันนี้ แต่ว่าเวลาที่หมุนผ่านไปมันบังคับให้เราต้องไกลกันอีกในไม่ช้า ก่อนทุกสิ่งจะไม่อาจย้อนกลับมาฉันอยากจะขออะไรสักอย่างก่อนจะได้ ไหม โปรดเธอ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  ขอให้ช่วงเวลาดีๆอยู่กับเราไปอย่างนี้เป็นความทรงจำที่เธอไม่ลบไปจากใจอยากขอให้เธออยู่ นานๆได้ไหม เพราะช่วงเวลานี้คือช่วงชีวิตที่ดีที่สุดของฉัน ทุกสิ่งรอบกาย ในวันนี้ดูช่างสวยงาม แต่ไม่มีภาพใดจะสวยเกินกว่า ภาพเธอคนนี้ในช่วงเวลาตอนนี้ โอ้ แต่ว่าเวลาที่หมุนผ่านไป มันบังคับให้เราต้องไกล กันอีกในไม่ช้า ก่อนทุกสิ่งจะไม่อาจย้อนกลับมาฉันอยากจะขออะไรสักอย่างก่อนจะได้ ไหม โปรดเธอโปรดเธอโปรดเธอ ขอให้ช่วงเวลาดีๆอยู่กับเราไปอย่างนี้เป็นความทรงจำที่เธอไม่ลบไปจากใจอยากขอให้เธออยู่ นานๆได้ไหม เพราะช่วงเวลานี้คือช่วงชีวิตที่ดีที่สุดของฉันขอให้ช่วงเวลาดีๆอยู่กับเราไปอย่างนี้เป็นความทรงจำที่เธอไม่ลบไปจากใจอยากขอให้เธออยู่ นานๆได้ไหม เพราะช่วงเวลานี้คือช่วงชีวิตที่ดีที่สุด ของ ฉันขอบคุณ ครับ ก็ตอนนั้นจะได้เลือกเพลงนี้กันเพราะว่าเราเชื่อว่าการที่ได้มีตุ้ยอยู่ในชีวิตกันนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของพวกเราด้วยนะครับยังไง
ใช่ครับ
ขอบคุณที่ทุกคนวันนี้มาอยู่กับพวกเราในวันนี้ด้วยนะครับมาอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับจำได้ว่าตอนที่เศร้ามากๆเนี่ยผมได้พลังจากทุกคน